สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มาแล้วครับชวนชมรถครอบครัวมือเดียวสภาพงามๆนะครับคันนี้ ลองชมดูนะครับกับ Honda CR-V นะครับปี สองพันแปด นะครับ สองจุดศูนย์ อี นะครับสภาพสวยๆครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกว้างขวางนั่งสบายภายในใหม่มากๆนะครับลองชมดูได้เลยครับรถอยู่ที่บางแคนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับเน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับใครจะตัดสดใครจะซื้อผ่อนได้หมดครับพาไปเช็คที่ศูนย์ก็ยังได้ครับสำหรับมือเดียวป้ายแดงแบบนี้หาไว้ใช้งานนะครับชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับผ่อนได้ครับคันนี้เดือนละประมาณ หกพัน นะครับให้ผ่อนยาวหน่อยครับหกปีลองดูนะครับสวยสมบูรณ์เงาฉ่ำดำแบบนี้เลยครับเอาไปใช้งานครับทรงหรูดูดีมีระดับกว้างขวางนั่งสบายรถครอบครัว SUV CR-V ปี สองพันแปด ครับเช็คและชมดูได้ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับลองดูนะครับสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนคลับของ CR-V ครับวิธีการใช้งานการซ่อมบำรุงการดูแลนี่ครับคันนี้สวยมากเลยครับเป็นปี สองพันแปด กับสภาพแบบนี้เจ้าของดูแลมาอย่างดีครับเช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับตัดสินใจขับรถกลับบ้านจ่ายเงินด้วยนะครับอย่าลืมฮ่าฮ่าประมาณนี้นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยครับภายในสวยสมบูรณ์ครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบพอมีจัดใช้งานได้ทันทีภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับสวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ชอบหรือเปล่าอันนี้สมาชิกต้องตัดสินใจครับสำหรับผมพยายามคัดหารถสวยๆนำมาฝากสมาชิกนะครับและส่วนมากรถเต็นท์ที่ผมคัดถ้าเป็นไปได้ผมจะคัดเป็นประเภทมือเดียวป้ายแดงครับซื้อง่ายไว้ใจศูนย์ได้ครับก็พาไปเช็คที่ศูนย์นั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะหนังตึงไม่มีหย่อนไม่มียานไม่มีขาดเลยครับสวยสมบูรณ์ครับเช็คหาไปดูรถตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับกว้างขวางนั่งสบายใหม่เอี่ยมเลยครับประมาณนี้นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกส่งมาให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับสำหรับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์แบบนี้นะครับมีมา ไม่บ่อยครับสำหรับสภาพดีๆประมาณนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของดูแลมาดีมากๆเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะครับเช็คชมตรวจสอบนะครับนี่ครับประมาณนี้พื้นที่ด้านหลังกว้างนะครับมีวางของใส่ของสบายครับสวยๆแบบนี้ห้องเครื่องเนียนๆแน่นๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์เช็คทุกระบบนะครับใช้งานได้จริงครับใช้งานได้เลยนี่ครับก็นำมาฝากนะครับมีรถให้เลือกให้ชมเยอะมากๆนะครับขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวขับได้ใช้งานสบายครับก็ต้องไปตรวจสอบดูรถทดลองขับนะฮะจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็ได้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อขนาด สิบเจ็ด จากโรงงานนะครับ Honda ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับชมดูได้ ดูในภาพไม่พอถ้าใครพร้อมจบพร้อมเช็ค พร้อมชม ต้องไปดูตัวจริงครับ ท่านจะดูว่ามันสวยจริงดังที่ถ่ายรูปมาให้เราชมหรือเปล่านะครับ แต่พิกัดกับสภาพเบื้องต้น ถือว่าดีงามนี่เลยครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพกันเลยนะครับสำหรับผมจะยังคงหาสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาเข้ามาติดตามนะครับ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจนะครับ จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนะครับ ทีนี้สมาชิกก็เลือกก็ชม และอย่าลืมนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ชอบรุ่นไหนแบรนด์ไหน ก็เข้าไปศึกษาตามแฟนเพจนะครับ ไปซุ่มอ่านหรือจะไปตั้งคำถามไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวข้อมูลคนก็จะเข้ามาตอบเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถนะครับ บางแคกาญจนาภิเษกนะครับ